มีทั้งหมด 5 องค์นะครับนี่ครับมาดูความสวยอีกครั้งนะครับ นี่ครับ พญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณนะครับ หน้าเงินด้านหน้านี้เป็นเนื้อเงินเลยนะด้านหลังเป็นนวะครับแจกกรรมการ number 350ครับ สร้างไว้แค่เพียง899 องค์ครับ สวยมากสวยสมบูรณ์และก็หนามากด้วยครับ นะฮะต่อไป องค์ที่2ครับนะนี่เหรียญพระแก้วมรกตครับหน้าเงินนะหน้าเงิน หลังนวะครับอยู่ในรุ่นรวมพุทธคุณชุดกรรมการครับ นะ number 350เช่นเดียวกันครับเนี่ย สวยมากสวยมากครับทองหนาและหนักมากด้วยครับ ต่อไปนี่ครับสามรวยหรือ รวยรวยรวยนะฮะรวยรวยรวยเนื้อนวะโลหะนะครับ ปี 2536 ครับจมูกโด่งนิ้วครบนะครับ ผิวลุ้งๆนะครับ นะพร้อมกรอบทองคำสั่งทำ 90% นะครับหนาๆนะครับ สวยและหนามากครับ ปี 2536 ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ต่อไปนะครับ พระนาคปกนะพระนาคปกรุ่นแรกเนื้อนวะโลหะเนี่ยครับดูความสวย นะครับพร้อมทอง 90% นะครับสั่งทำเข้ารูปนะครับ พระนาคปกเนื้อนวะโลหะตอก2โค้ดนะครับตอก2โค้ดนะครับเหมือนกับเนื้อทองคำเลยหายากมากนะครับแบบนี้ ปี 2535 ครับ สวยๆเลยครับ ต่อไป เต่าจิ๋วรุ่นเงินล้านครับนี่ครับเต่าจิ๋วรุ่นเงินล้านนะครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกในปี 2539 นะครับ 2539 เนื้อทองแดงเงินล้านครับ นะสวยนะสวยเลยแหละพร้อมทองหนาๆนะครับ นะรุ่นเงินล้านครับปี 39ต่อไปมาดูอีกพัสดุอีกหนึ่งกล่องนะครับนะมีทั้งหมด 4 องค์เช่นเดียวกันนะครับ องค์แรกนะครับคือเหรียญนะรุ่นสารพัดรวยเนื้อทองฝาบาทนะมีคราบกุด้วยนะครับ คราบกุด้วยนี่ครับ นะสวยๆเลยครับเข้มๆต่อโค้ดเฮงปี 2539 สารพัดรวย หยิบจับอะไรหยิบนะก็เฮงหยิบจับอะไรก็รวยนะครับปี 39 ครับพร้อมเลี่ยมกรอบเงินด้วยนะเก่าๆจากเจ้าของนะครับ แล้วก็นี่ครับพญาเต่าเรือนรุ่นแสยิด95 ปี แสยิด95 ปีหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกณวัดไร่แตงทองในปี 2542 ครับ 2542 นะครับสวยมากครับ เนื้อนวะโลหะนะครับองค์นี้ นะสวยจริงๆครับ นะครับ ต่อไป นะครับองค์ที่ นี่ครับพญาเต่าเรือนรุ่นแรกละหนามแย้นะครับ นะรุ่นแรกละหนามแย้นี่ครับวัดละหนามแย้หรือวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีครับเป็นพญาเต่าเรือนรุ่นแรกนะครับที่มีหลวงปู่หลิวอยู่ด้านหลังพญาเต่าเรือนนะครับ จัดสร้างในปี 2515 ครับ 2515 นะปลุกเสกและแช่น้ำมนต์อีก 1 ปีในปี 2516 และเปิดให้เช่าบูชาในปี 2517 เลยเรียกกันว่าละหนามแย้รุ่นแรกปี 17 ครับเป็นเนื้อทองแดงเดิมๆเลยครับบล็อกมีปีกนะครับปากติดนี่มีปีกปากติด นะครับยันขยื่นนี่ครับยันขยื่นจะมีเส้นยันขยื่นนะครับนี่ฮะสวยๆเลยครับปี 17 นะรุ่นแรกครับ นะสวยๆเลยครับ นะต่อไปองค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายพระปิดตายันยุ่งนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ชม ขนาดองค์พระจะเล็กหน่อยนะแต่ว่าสวยครับนี่ครับพระปิดตายันยุ่งเนื้อนวโลหะนะครับ หลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกในปี 2534 นะฮะเป็นเนื้อนวโลหะครับ นะโดดเด่นทางด้านนะครับ เมตตามหานิยมเป็นเลิศนะครับพระปิดตายันยุ่งนะครับฉลองอายุครบ 84 ปีนี่เนี่ยจะมีลอลิงจุดและก็ 84 ทุกองค์นะครับ เนื้อนวโลหะสร้างไว้ปี 34 สร้างแค่เพียง 1,000 องค์ด้วยครับ สวยมากนะตั้งได้นะครับนี่ครับ นี่ฮะ แล้วเลี่ยมทองจะสวยมากนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับ นะครับพรุ่งนี้จะเปิดประมูลนะครับให้เช่าบูชาเวลา 19 นาฬิกานะเป็นต้นไปในช่องเต่าหลวงปู่หลิวเปิดประมูลครับ แอดไลน์ 0924191588 นะครับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปแล้วนะครับสวัสดีครับ